ประกอบกี่รอบแล้วเราก็ยังจำกันไม่ได้ เริ่มต้นใหม่ สั้นๆ ยาวๆ สั้นๆ ยาวๆ จะได้ก่อคืนเนี่ย ได้วะ ลุงแจ็คบอกว่าได้ก็ต้องได้ปะ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เอาหมุนไป เอาละ ตั้งเสาละ จะได้ละ จะได้ละ จะเป็นจริงละ ประกอบเต็นท์หนึ่งอันต้องใช้คนถึงสามคนเลยนะจ๊ะ ไป ร้อยม่าน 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 ก่อนกางมุ้ง ร้อยม่านก่อนเด้อ มุ้งมาแล้วจ้ะ มุ้งมาละ มุ้งเต็นท์มาละ เอา เตะเลย เตะ กว่าจะกางเสาได้ มาหามุมอีก หามุมเต็นท์อีก เอา เอา เอาละบ่ะ เอามาจะได้นอนกันเนี่ย เอา แล้วก็ได้นอนกันทุกคน สำเร็จแล้วจ้า อาจใช้เวลาหน่อยนึง